Team match, let's go.
ยิงไม่โดนจริงนะเว้ยแบบแม่งตอนโดนพี่เอิญถ่ายอะไรอ่ะ
เอาเปิดไมค์อ่ะ
โลโลโล
Cover me! First point for the red team!
ไอ้เหี้ยสเต็ปแม่งโคตรเกรียน
<laughs>
เออดูดิโทนี่ยิงโดนปะเดี๋ยวลอง จะหยุดโทนี่ได้หรือเปล่าสเต็ปนี้
เรียบร้อย นี้โทนี่ก็ไม่อยู่ครับผม
<laughs> โทนี่ก็ไม่อยู่ครับ
เหี้ย เออ เออแล้ว
Dead!
เฮ้ยเอาว่ะ
Reloading!
โหเลเซอร์ด้วยโคตรเหลี่ยมเลย
บอกม่อนเมื่อไหร่จะได้หลังคอนพี่วิ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
No mercy!
<laughs> โดนไถกลับ ว่า
Cover me!
เฮ้ยเลเซอร์ด้วยพี่เบียร์
Reloading! Cover me!
ก็ต่อให้เขาหน่อย
<laughs>
Killed!
เรียบร้อยโดนย่อย่องย่อย่องกลับ
เออ
Reloading!
อืม เรียบ
Cover me!
ร้อยว่าสเต็ปนี้โทนี่เอาอยู่
อ่า
Clear!
เฮ้ยห้าม drop ดิโห
เรียบร้อย
Reloading!
บอกห้ามดับวิทยาดับก่อนใครเลย บุ้ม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 เลย
ร้อยสิบเจ็ด
ไอ้มอนมีวงหนามใต้ดินอะ
มี
มีเหรอ
Clear! Reloading!
แม่มันก็ไม่ได้รอพี่
ไกลจังวะ
ทำหัวนี่อะไรวะพี่เบียร์ เรียบร้อย กระโดดมา กลางอากาศ
I need a weapon.
เป็นหัวแม่งทิ่มกลางอากาศเลย
อ๋อ
Enemy down!
แคปแคปแคป แคปแน่เฮีย
แคบแคบ เออไอ้โทนี่แพ้น้องแฮมนะเว้ย
ฮะ
ดิ
Cover me! Clear!
เรียบร้อยครับผม
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
Reloading!
เออ
โตนี่เลย
เออไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ
เอาแล้วเออ
Target down!
โทนี่เล่นมุมมองทีวีเท่าไหร่วะ
เก้าสองไปแปดสอง
อ๋อปรับเพิ่มขึ้นมาอีกเหรอวะ มันใหญ่ขึ้นปะ
เพิ่มมาสองเอง ไม่หรอกเพิ่มมาสอง
เฮ้ยมาแปดสองไอ้เหี้ย
เพิ่มมาสองอะ ไม่ช่วยเลย
ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
No mercy!
ถ่ายมาด้วยเนี่ย
Cover me!
ไอ้สูตรถ่ายนี่นานๆทีค่อยใช้ไว้ถ้าใช้อย่าจับทางได้แล้วก็
Reloading!
ดับ
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
ตัวนี้ชนะต้องแคปไว้สะสมสะสมรูปสะสมรูป
Enemy down!
เหี้ย
ทำไมมันเข้า damage น้อยจังวะ
Reloading!
อ่าร้องแล้วร้องแล้ว
<laughs>
ทำไมเหมือนยิงโดนเข้าเยอะทำไมมันเข้าแค่สิบเองวะโทนี่
Cover me!
ยิงไม่โดนนะเปล่า
Reloading!
เออใช่เปล่า
ร้อง
กูต้องยิงโดนเข้าอะไรมันถึงเข้าสิบวะ น้ำวะ
ไอ้การไปบูมบูมบอมเบบูมบูมบอมเบ
เม็ดหนึ่งอ่ะก็ลดเป็นนิดนึง
แล้วถ้ามึงเปิดไมค์เลย
ลดนิดนึงอ่ะ อ่ะ
No mercy!
อันเดียว
เคาะด้วย เคาะด้วย
Cover me!
สามห้าว่ะ
คือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ว่านะรอได้เลย
อ้า
และเธอคือเพื่อนสนิทของฉัน
เฮีย
เพื่อนอะไรเพราะคนที่สอนอ
ตา
Reloading!
โอ้หัวทีมเลยครับผมจังหวะนี้โทนี่เคง
<laughs> ทำไมแปลกๆปิงหรอไม่ปิงหรอครับ ก็ไม่แปลกนะเดินธรรมดาเดินไทย
ไม่ในจอยโทนี่ปรับลงมาก็เหมือนปกติเลยวะ
Killed!
โทนี่ไม่ได้ปรับไม่ใช่เหรอ
ปรับปรับพี่ปรับแปดสอง
Cover me!
อืม
ทีพีนะ
ใช่
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพิ่มนิดหน่อยเห็นละ
ปกติก็คมอยู่แล้ว
Reloading! Cover me!
โอ้ผมไม่ตายโอ้สองร้อยหกยิงไปโคตร
เอ้ยเกือบไอ้เหี้ย เชี่ยเกือบตายไอ้สัตว์เลือดทำเมี่ยม
เอ้ย
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเชิง
<laughs>
เรียบร้อยครับ ชัปเปอร์พลาดดิ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเชิงเมื่อกี้ เชิงกันนานจัด
เปอร์พลาดดิชัปเปอร์
เอาครับ
Reloading! Target down!
โอ้ลากยาวเลยเหี้ย
ไม่ถ่ายอยู่ เลย
Cover me! Reloading! Enemy down!
เฮ้ยเฮียค่อยคม เอ้ย
แผนเกียน
วันเลิกมึนยังครับ
สิบวิ ติดจัดเลย เอา
The blue team leads with thirty seconds left.
มอนมันมึน อยู่แล้วเนี่ย มันนั่งดิ
Dead!
มอนนั่งดิ หัวดิ
คุยยังไงจ๊ะ
<laughs> ฝั่งนี้
ว้าวโอเคก็เยี่ยมฝั่งขวาแล้วไงเนี่ย
<laughs> ซ้ายซ้าย
แต่อันนี้อันนี้
Blue team victory.
ไอ้ตา
เออ
นี่เกือบไม่ทันแล้วสัตว์ เกือบไม่ได้ยิงนะ
เรียกมายัง
เลขมาแล้วกดยี่ห้าสอง